เพิ่งข้ามดอกหนึงนะ ออกแน่ได้เนาะออกบ่เป็นหมู่ เห็ดผึ้งขาลายจ้ะ โอ้ว่ามันตุ๊กตาจ้ะพี่น้อง
กอแดง
ก็แดงแกงหวาน ดอกงามๆเนาะ
ครับ
แดงกอจ้ะ
กอแดงแกงหวานครับผม
ดอกงามๆเนาะ
ครับผม
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา เอฟ ซี ทุกท่านที่เขามารับชมคลิปเลาะป่ากับสาวนางจ้า มื้อนี้สาวนางก็ได้เดินทางเข้าป่าหาเก็บเห็ดคือเก่าจ้า มาทางไม้ป่าลางบ้านน้องมิกจากตำบลหัวคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีจ้า มาเสาร์มื้อนี้ก็เสาร์วันที่ยี่สิบเอ็ดจ้ากรกฎาคมจ้าสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้า มื้อนี้สาวนางเลาะป่าก็สิบ่ได้เลาะดนจ้ะเพราะว่ามื้อนี้ก็สิไปส่งสการจ้ะญาติที่เสียชีวิตจ้ะ ไปลุ้นไปชมกันจ้าว่ามื้อนี้สาวนางสิมีเห็ดอิหยังให้เก็บแหน่จ้า เห็ดผึ้งแดงข้ามจ้ะ อู้ยงามเนาะ แดงหนาแดงฉ่ำจ้ะ แดงหนาแดงฉ่ำจ้ะ เห็ดผึ้งขี้มินจ้า แดงหนาดอกงามๆจ้ะ สองดอกเนาะตัวนั้นดอกนึง แดงแดง แดงหนาแดงฉ่ำจ้ะ ดอกงาม แข็งดีเนาะ สาวแหล่บานหน้า ดอกสาวแหล่จ้าสาวแหล่ สาวแหล่ถือผล <laughs> ดอกงามๆเนาะ
ครับ
ฝนตกอีกตามเคยจ้ะ เห็ดแดงหน่อยจ้า ดอกนะ บาน ดอกงามเนาะ
ดอกใหญ่เนาะ
ปุ้ย ขาเงา สาวแหล่บานนา ดอกงามๆจ้ะ อุ้ยขาใหญ่ขาอวบเนาะ
ครับ
อุ้ยเห็ดกอนาแห้งจ้ะ บ่ได้มามือหนึ่งเนาะ
ครับ
ดอกดอกหนึ่งจ้ะ เห็ดหนาหวานจ้า เห็ดลังแลเนาะ ดอกงามๆจ้ะ ตัวนี้เปื่อยนะ จุ่มหนึ่งจ้ะ โครงการเขาโครงการคนละครึ่ง เป็น เขา สาวแหล่บานนา
สองดอก สองดอกเนาะ
สองดอกงามๆจ้ะ จุ่มงามเนาะอ้าวพอสาวแหล่อีกแล้วจ้ะ แดงก็จ้ะ
อู้ดอกใหญ่เนาะ
เพิ่งเข้ากำจ้ะ
อ๋อ
แดงก็จ้ะ ข้าวดินจ้ะ สามดอกนี่เด็ดดอกนึง
เหยียบเหยียบเหยียบ
โอ้ยจุ่ม งามแฮะ
เกือบเหยียบเนาะ
จ้ะ บ่เห็น โอ้ยกอแดงเนาะ บาน ทานเดือนเนาะ
ครับ
ออกทุกเคสนี้เนาะออกบหลายจ้ะ
แม่นะครับผม
มากแดงกอจ้ะ
กอแดงแกงหวานครับผม
ดอกงามๆเนาะ
ครับผม กอแดงแกงหวานครับผม
ดอกงามๆเนาะ
ครับ สามจุ่มงามเลยครับ
ดอกงามๆเนาะ เกือบเขาโครงการเลยตัวนี้ คนละครึ่ง
กอแดง
ก็แดงแกงหวาน ดอกงามๆเนาะ
ครับ
สาวแหล่บานน่ะ มันเปื่อย ในเสือนะ ก็ไม่ก็บ่ได้นะ เปื่อย เห็ดละโงกขาวเนาะ ลอยออกลอยบานยามไหนเนาะ เปิงขาเลือดจ้ะ เห็ดเป็นปีจ้ะ สาวแหล่สาวแหล่ สองดอก เห็ดข้าวดินจ้ะ กลุ่มฝนมาอีกแล้ว เห็ดก้อนหนาแห้ง จะมีเห็ดไหม เห็ดผึ่งนี่ อ่ะแม่นอีหลีเห็ดผึ่งอีหมม เห็ด แหล่เนาะ เห็ดแดง หลังสับ ดอกหนึ่งจ้ะ แน่ ฝนมาอีกแล้ว สาวแหล่สาวแหล่สามดอกจ้ะ ฝนมาอีกแล้ว ฝนมาอีกแล้วจ้ะพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาหาช่วงนี้กะมีพ่อได้เก็บอยู่เด้อจ้ะเห็ด เห็ดหลังแหล่เห็ดรวมๆจ้ะเห็ดทานจ้ะ จักดอก
ดอกเดียว
สาวแหล่ สาวแหล่ เห็ดหนานวลจ้ะ เห็ดหนานวลจ้ะ เห็ดปวกดอกเดียวจ้า ดอกงามๆจ้ะ ตอนนี้ก็ฝนตกมาแล้วเด้อจ้ะ พอของดำอีกเลย ดอกใหญ่ เห็ดผึ้งขาลายจ้ะ โอ้ว่ามันตุ๊กตาจ้ะพี่น้อง ดอกงามๆจ้ะ เห็ดผึ้งติ๋วจ้ะ
เฮ็ดทาน ขาหัก
ขาหักซ้ำ เห็ดขาวดิน
เกาดินเนาะ
จ้ะ จุ่มงามเนาะ ผู้ใดมาหากับพ่อได้แกงอยู่เด้อจ้ะ เห็ดหนานวลจ้า อุ้ยงามแฮะ เห็ดคุณจืนจ้ะหรือเอิญอีกอย่างหนึ่งก็เห็ดพุงหมูจ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้ะ เห็ดทานจ้ะ เห็ดเปิงน้ำอ้อยจ้ะ จุ่มงามจ้ะเห็ดเปิงขาลายจ้ะ สามดอกจ้า
เหยียบ
ใส่ นี่ <laughs> โอ้ จุ่มหน่อยจ้ะ ตุ๊กตาพี่ โอ้ นี่
คอหัก
ข้อหักเลยอู้ บ่เห็นเนาะ ใบใหม่ปก สาวนางก็จิมาเอา ดอกไหนแล้วบ่เห็นดอกหน่อยนะ เห็ดขาวดินจ้ะ สาวแหล่ มีดอกเดียวเนาะ เห็ดแดงดอกนี้ก็งามแต่ แดงหนาแดงฉ่ำจ้ะ อู้ดอกงามแฮง สาวแหล่สาวแหล่บานหน้า ดอกงามๆจ้า สาวแหล่บ่ เห็ดผึ่ง เห็ดผึ่งอีหลี แกเห็ดแดงเนาะ ดอกงามๆจ้ะอุ้ย เห็ดขาวจ้ะ อืมเห็ดผึ่งขาลายจ้ะดอกงามๆจ้ะ สองดอก เบิ่งเขา เขาหน่อย เบิ่งข้ามดอกนึงนะ ออกแน่ได้เนาะออกบ่เป็นหมู่ มื้อนี้ก็สิได้เป็นเห็ดรวมๆเนาะ
ครับ
อย่างละนิดละหน่อยจ้ะแต่ว่าเขามาหาก็พอได้เก็บได้กินอยู่จ้ะ เห็ดแดงจ้ะ แดงสะ แหล่คักตรงนี้เนาะ แหล่ม่วงจ้ะ สาวแหล่แหล่คักตัวนี้แหล่คัก เห็ดเพิ่งขาเลือดจ้ะ เห็ดนาขาวจ้ะ เห็ดทานหน่อย ตัวนี้ล้างแหละ แดงนา มุนแหละ เห็ดทานหน่อยจ้ะ ทานเลือดเนาะ ทานจ้ะ แดงนะ โอ้ยดอกงามแฮงจ้ะ จ้ามื้อนี้สาวนางก็ได้เดินทางเขาป่าหาเก็บเห็ดจ้ะมื้อนี้ก็ถือว่ามันจ้ะเต็มตาพูนๆจ้ะพี่น้อง เห็ดแดงกอเห็ดหลังแหล่จ้ะ เห็ดเผิ่งขาลายจ้ะได้รวมๆกันหลายๆเห็ดจ้ะแต่พ่อแม่พี่น้องสิเข้ามาหาเก็บเห็ดกะช่วงนี้กะ พอได้เก็บได้กินอยู่เด้อจ้ะมื้อนี้สาวนางกะเข้าป่าเดินทาง เช้าๆแน่จ้ะแต่ว่ามื้อนี้สาวนางกะสิได้เดินทางกลับบ้านเร็วแน่จ้ะเพราะว่ามื้อนี้กะสิไปส่งสการจ้ะญาติของสาวนางเสียจ้ะแต่ว่าสาวนางก็อยากเข้ามาเฮ็ดคลิปเฮ็ด เก็บเห็ดให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เบิ่งจ้าถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งกับช่องเลาะป่ากับสาวนางในเด้อจ้ะสุดท้ายนี้สาวนางก็ขอขอบคุณ ทุกไลค์ทุกแชร์จ้ะทุกการติดตามทุกการรับชมที่มอบให้สาวนางจ้า สำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายสาวนางขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ พ้อกันคลิปหน้าจ้า